ไม่หนูลืม
<laughs> ต่อไปเป็นส้มตำ
ส้มตำกุ้งสดกับปูนานะคะ ปู เราจะ
ปูนาทำไง
ใช่เป็นแล้วไม่มีพยาธิแน่นอนค่ะ ปูไทยบ้าน
เอาปูในบ้านหนวลปีทพยาธิอ่ะนึ่งสุกหรือยัง
ใช่ เขาทำคนแก่คนเฒ่าคนแก่ทำค่ะเขาทำสะอาดพิถีพิถันมาก
ทำแบบไหน
ดองแบบหนูไม่รู้อ่ะ เนี่ยค่ะ หนูกินแล้วตัวหนึ่งครับถ้ามันหอมมากอร่อยมาก
หวายไม่กล้าใส่อ่ะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้
อืมยายไม่กล้ากินหรอกที่
เดี๋ยวไว้ มันเป็นปูอะไรยาย
ดิบใช่ไหมน่ะ
ดิบค่ะ
อืมดิบมันมีพยาธิ
เอา
ปูนามีพยาธิ
อันนี้ปูนาใช่ไหมคะ
อืมไม่ได้
งั้นเราใส่กุ้งทะเลแล้วกัน
อืม
กุ้งทะเล นะกุ้งที่เรา แช่โซดาไว้
อืม
ไว้ตรงนี้ก่อน
ส้มตำกุ้งสด
ใช่แล้ว ที่หนูจะ ใช้การใส่ทุกอย่างภายในเวลาเดียวกันมันจะไม่แบบ เครื่องไม่เสีย บีบไปเลย
อืม
ปลาร้านี่อร่อยมากเลยค่ะ
อืม
เอาใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเยอะ หลายคน
ใส่เยอะเลยมีเอาน้ำมันกินกับส้มอ๋อเอาน้ำมันกินกับขนมจีน
เพราะว่าเราใส่อันนี้เยอะค่ะ ใส่มะละกอเยอะ
อืม
หลายคน ใส่อีก ก็น้ำตาล หน่อยพอ ใส่
ส้มตำกุ้ง สด โดยเชฟไอซ์ ครัวสบายดี
ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ
<laughs>
ชึบ เส้นสวยๆ เนี่ยวันนี้หนูเป็น เข้าแบบเป็นอะไรนะ เป็น นางแบบทั้งวันเลย <laughs> อืม โอ้ดูสีสิคะ อ๋อ
อืม
ดูนะ สี เดี๋ยวเราใส่กุ้งเข้าไปสักหน่อย
อืมหอม
นี่ตำแบบไทยบ้าน
ตำแบบไทยบ้าน
ใช่แล้ว อ่ะตกทิ้งค่ะไม่เป็นไร อร่อยค่ะ
โอ้ยหอม
เปรี้ยวหน่อยหนึ่ง น้องกุ้งกี่ตัวดี
ใส่เข้าไปเลย
เท่านี้เนาะเดี๋ยวเก็บไว้กินกุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาอีก
เราใส่เลย ชึบ แล้วเราก็ใส่ตามไปด้วย ไปเรื่อย
อืม
หอม เราก็จะคนเฉยๆนะคะ เดี๋ยวกุ้งเขาช้ำกุ้งเรากรอบมาก
อืม
นี่ นี่นะคะ
อืม
เสร็จแล้ว แล้วก็จะใส่ถาด ถาดนี้เลยสวยไหม
อืม
ได้เนาะ
ไม่ต้องเน้นสวยอะเน้นใหญ่
นั้นใหญ่อร่อย
อืม
มะเขือมันแบบน้ำหอมอีนี้เลย ครกมันเล็กมันจะแซ่บ นี่ค่ะ ว้าว เสร็จแล้วค่ะตำถาด
ตำถาด
ตำถาดกุ้งสด
อืม ไปนั่งกินกั
ไป
น ทีละอย่างทีละอย่าง
กินก่อน
บ๊ายบา
เผ็ดไหมอ่ะ
ย บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ